สวัสดีค่ะ พบกับต้นอ้อนะคะ วันนี้มาส่งมอบรถนะคะ เจ้า Isuzu D-Max All New นะคะ ลูกค้ามาไกลจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อาชีพค้าขายออกคนเดียวไม่ต้องค้ำคันนี้ปิดดาวไปอยู่ที่ 130,000 บาท เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้มารับน้องแล้ว
มารับน้องเลยค่ะ ออกเรียบร้อยเลยค่ะ
วันนี้ปิดดาวไปเท่าไหร่คะ
10,000 บาทค่ะ
130,000เนาะโอเค
ค่ะ
แล้วการออกรถกับพี่ยากง่ายยังไงคะ
ง่ายมากค่ะ พี่เขาคุยง่ายแล้วก็น่ารัก อันไหนไม่มีอันไหนขาดพี่เขาก็จะคอยบอกตลอดค่ะ
นะคะ นี่เป็นเสียงยืนยันจากลูกค้าเนาะวันนี้ก็พร้อมรับน้องกลับบ้านเลย
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะใช่
โอเคค่ะนะ ถ้าใครอยากได้รถสวยๆนะคะ แบบน้องนะคะ ก็มาหาเราได้เลยค่ะ ที่มารวยมอเตอร์ของเรานะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ หรือโทรหาออก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 093 ค่ะ 135 9567 ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ขออนุญาตไปส่งมอบรถกันก่อนค่ะ บ๊ายบาย